เรียกได้ว่าเป็นภาพบรรยากาศที่หลายคนคุ้นชินกันเป็นอย่างดีนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องทำความดีอยู่เสมอครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทางด้านพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจก็ได้มีการลงคลิปวินาทีที่น้องทำบุญใส่บาตรกลางตลาดนัดนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าทำเอาพ่อค้าแม่ค้าไม่เป็นอันขายของกันเลยครับเมื่อซุปเปอร์สตาร์หมอลำไปเดินตลาดทั้งทีนั่นเองนะครับภาพบรรยากาศเหล่านี้ไม่ใช่เพิ่งเกิดกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับเมื่อน้องมีโอกาสทุกครั้งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็จะทำดีทุกครั้งนะครับอย่างเมื่อคืนนี้น้องไปทำการแสดงอยู่ที่วัดบ้านหนองชุมแสงตำบลหนองใหญ่อำเภอกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพอลำเสร็จแล้วอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับก็ไม่ลืมที่จะทำความดีครับทุกคนเรียกได้ว่าเป็นภาพที่ FC แฟนคลับชื่นชมกันเป็นอย่างมากหลังจากที่พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจได้ลงคลิปวิดีโอดังกล่าวนั่นเองนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนไม่ต้องไปตามหาน้องในห้างหรูๆไม่ต้องไปเดินตามหาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่ร้านอาหารแพงๆนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำตัวสวนกับความดังของตัวเองมากๆต้องบอกแบบนี้ครับทุกคนชื่อเสียงของน้องเนี่ยโด่งดังทั่วประเทศแล้วแต่ปัจจุบันนี้เรายังเห็นว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทานอาหารบ้านๆเดินตลาดนัดเดินตลาดเช้าเดินคลองถมนะครับเราจะเห็นบรรยากาศเหล่านี้อยู่เสมอและสิ่งที่น้องทำนะครับทุกคนเราจะเห็นได้ว่าเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่เยาวชนรุ่นใหม่มากๆ
อย่าง
ที่บอกครับทุกคนว่าน้องเนี่ยเป็นศิลปินต้นแบบนะครับหลายคนเนี่ยก็มองอิงเพชรบ้านแพงเป็นไอดอลในการวางตัวต่างๆเพราะฉะนั้นแล้วอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำตัวแบบนี้น่ารักมากๆครับแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆให้กับศิลปินรุ่นใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องวางตัวแบบนี้เสมอต้นเสมอปลายมากๆจริงๆครับทุกคนไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไม FC แฟนคลับถึงสนับสนุนน้องนะทุกคน3ปีแล้วที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่ในวงการนี้นะครับก็ถือว่า FC แฟนคลับเนี่ยสนับสนุนอย่างต่อเนื่องไม่ว่าน้องจะทำอะไรที่ไหนอย่างไรครับทุกคนไปดูหน้างานได้เลยเนาะ FC แฟนคลับเนี่ยแห่มาต้อนรับ บางคนเนี่ยนำเงินมาให้เป็นหมื่นๆแสนๆทั้งที่ยังไม่ได้ขึ้นเวทีเลยทีเดียวครับนี่คืออุ๋งอิ๋งจริงๆนะครับทุกคนเป็นปรากฏการณ์จริงๆและสิ่งที่น้องน่ารักกับเจ้าภาพนั่นก็คืออุ๋งอิ๋งจะไปขายบัตรช่วยเจ้าภาพทุกครั้งอยู่หน้างานซึ่งไม่มีศิลปินคนไหนทำนะทุกคนแบบนี้คือมันเป็นอะไรที่น่ารักมากมันเป็นโมเมนต์ที่แบบว่าเอ้ยศิลปินดังๆระดับอุ๋งอิ๋งอ่ะแต่มานั่งขายตั๋วบัตรอยู่หน้างานนะครับทุกคนเนาะเป็นอะไรที่ดึงดูดให้กับ FC แฟนคลับเนี่ยมากันเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ทำให้เจ้าภาพจ้างต่อแบบรัวมากๆจริงๆครับอย่างที่บอกว่าคิวงานของน้องก็คือแน่นมากจริงๆนะครับเมื่อคืนนี้อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ใครที่ได้ไปชมน้องอิงเพชรบ้านแพงบ้างครับคอมเมนต์มาหน่อยนะครับทุกคนเมื่อคืนนี้ก็โอ้โหเรียกได้ว่าอุ๋งอิงก็นำกระเช้าแบนนะครับไปไหว้พ่อโจ ถึงหลังเวทีเลยทีเดียวนะครับทุกคนพ่อลูกก็เวลาอยู่ด้วยกันก็คือน่ารักเสมอต้นเสมอปลายนะครับและวันนี้น้องมาทำการแสดงอยู่ที่วัดพิกุลทองตำบลชุมพวงอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมาครับแล้วก็วันที่5อยู่ที่บ้านหนองบัวนะครับตำบลบ้านโพอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาวันที่6รอสถานที่นะครับวันที่7เนี่ยน้องมาทำการแสดงอยู่ที่ตลาดนัดทับ6ตำบลหนองน้ำใสอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาครับวันที่8นะครับทุกคนมาที่บ้านโคกสมบูรณ์ตำบลท่าดินดำอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับแล้วก็วันที่9เขื่อนคลองโพนะครับตำบลแม่เปิลอำเภอแม่เปิลจังหวัดนครสวรรค์โอ้โหทุกคนเนี่ย9 10 11 12เนี่ยครับทุกคนจะอยู่โซนภาคเหนือนะครับแล้วก็วันที่10เนาะทุกคนอยู่ที่บ้านท่าโรงตำบลท่าโรงอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ FC แฟนคลับทางภาคเหนืออย่าลืมมาให้กำลังใจอุ๋งอิ๋งกันเยอะๆนะครับวันที่11อยู่ที่เพชรบูรณ์อีกเช่นเคยครับวันที่12มาที่สระบุรีนะครับวันที่13เดินทางเพื่อที่จะไปทำการแสดงอยู่ที่เลิงนกทาจังหวัดยโสธร15ครับอยู่ที่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ16อยู่ที่บ้านคูเมืองตำบลคูเมืองอำเภอวารินชำราบนะครับจังหวัดอุบลราชธานี17อยู่ที่บ้านไผ่ตำบลไผ่อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนะครับแล้วก็18อยู่ที่บ้านหนองจิกตำบลแก่งเลิงจานอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามวันที่19ครับอยู่ที่ตำบลศิราอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น20อยู่ที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ21อยู่ที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ22ครับทุกคนอยู่ที่อำเภอห้วยพึ่งจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับแล้วก็23ถึงวันที่25อยู่ที่จังหวัดมหาสารคามครับทุกคนบ้านแพงตำบลบ้านแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับแล้วก็26เดินทางครับทุกคน27 28 29ก็จะไปโซนสกลนครร้อยเอ็ดอุบลราชธานีสุรินทร์แล้วก็จังหวัดนครราชสีมานี่คือคิวงานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนนี่แหละทำไม FC แฟนคลับถึงจ้างมหรสพสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนเพราะน้องน่ารักแบบนี้จริงๆครับวันนี้ก็เลยนำภาพบรรยากาศครับที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยไปเดินตลาดนะครับทุกคนแล้วก็มีโอกาสน้องก็จะทำความดีแบบนี้อยู่เสมอนะครับเป็นความน่ารักของอิงเพชรบ้านแพงที่เสมอต้นเสมอปลายจริงๆครับทุกคนและวันนี้เราจะเห็นเลยนะครับทุกคนว่าพ่อแม่ FC นะครับที่ไปเดินตลาดนัดก็ต่างแตกตื่นกันนะครับเมื่อซูเปอร์สตาร์หมอลำเนี่ยไปเดินตลาดนัดทั้งทีนะครับทุกคนนี่คือภาพบรรยากาศนะครับลูกสาวก็แต่งหน้าอยู่เลยเห็นไหมครับเพิ่งลำเสร็จแล้วก็ซอดแจ้งวันนี้อุ๋งอิงก็เป็นตัวอย่างที่ดีของแฟนคลับแล้วก็เป็นข่าวเป็นคราวกันไปเป็นที่เรียบร้อยอุ้มอิ่มข่าวกระแสก็มีโอกาสลงข่าวน้องไป บนแพลตฟอร์มแฟนเพจเมื่อเช้านี้บอกว่าศิลปินตัวอย่างที่ดีให้แก่เยาวชนรุ่นใหม่ ต้องยกให้หมอลำชื่อดังอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลย ซึ่งไม่ว่าจะมีโอกาสเมื่อไหร่ น้องจะทำความดีอยู่เสมอ หลังจากลำเสร็จแล้วนะครับ น้องก็ทำบุญใส่บาตรกลางตลาด นี่คืออุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งเป็นภาพที่ FC แฟนคลับเนี่ยคุ้นชินกันเป็นอย่างดี น้องน่ารักมากๆ อุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพง อนุโมทนาสาธุบุญกับครอบครัวน้องด้วยจ้านะครับอ่ะนี่คือข้อความครับทุกคนที่อุ้มอิมได้มีโอกาสลงข่าวไว้ก็ฝากทุกคนเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะครับในแฟนเพจอุ้มอิมข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับ ทุกคนนี่คือความน่ารักของซุปตาหมอลำอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนเนาะก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆ ให้แก่เยาวชนนะครับสำหรับน้องสาวของเรานั่นเองนะครับทุกคนอ่ะคลิปนี้นะครับพ่อพ่อแม่ FC แฟนคลับแล้วครับมีความรู้สึกยังไงบ้าง มีความคิดเห็นยังไงบ้าง ก็คอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับทุกคนเรียกได้ว่าเอาความน่ารักของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มาฝาก FC แฟนคลับทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับเฮงๆรวยๆปังๆ รับปีใหม่กันแล้วกันนะครับ ทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ รักทุกคนนะครับ
ตักอะไรเลย แม่แม่แม่ใส่ฟัง